สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ มาถึงดวงความรักของคนทั้ง เจ็ด วันประจำเดือนมีนาคม หกเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นเดือนมีนาคมด้วยคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ มาดูกันว่าความรักจะเป็นยังไงนะ จากไพ่ที่ขึ้นมาต้องบอกเลยค่ะว่าระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ว่าคุณจะโสด มีคนคุยหรือว่ามีคู่ก็ตาม ถ้าเกิดคุณมีคู่หรือมีคนคุยเนี่ย มันอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้บ้าง แล้วมันจะทำให้เราแบบรู้สึกเศร้านอยอ่ะ คือบางทีไม่ได้อยากทะเลาะอยู่ๆก็ทะเลาะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมีสติมากๆ ถ้ายังไม่ทะเลาะกันเนาะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ห่างๆกันหน่อยก็จะดีค่ะ เพราะว่าเวลาเจอกันมันจะอยากปะทะ มันจะอยากแบบ มี มีความรู้สึกเหมือนอยากจะแบบทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์คลุมเครือไม่ชัดเจน อยากจะได้คำตอบ ต้องบอกว่าถึงแม้คุณจะไปบังคับเขาเนาะว่าแบบเออต้องชัดเจนนู่นนี่นั่น สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะยิ่งส่งผลร้ายอ่ะเพราะฉะนั้นใครอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปพยายามเร่งรีบ เพราะว่า The Moon อ่ะมันมีความกังวลใจจนเกินกว่าเหตุ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียกร้องหรือว่าเรามีความกังวลแล้วเราอยากได้ความชัดเจนใดๆในช่วงจังหวะเวลาที่อารมณ์มันไม่นิ่งเนี่ย มันจะมีการปะทะซะมากกว่า ซึ่งมันจะส่งผลร้ายมากกว่าผลดีเนาะ อันนี้เตือนไว้ ส่วนคนมีคู่อันนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนู่นนี่นั่นความน้อยใจความอะไรต่างๆนานา อย่าเพิ่งคุยอะไรกันเยอะในเชิงที่จะสร้างอารมณ์เนอะคุยกันทั่วไปพอ แล้วก็พยายามสร้างบรรยากาศดีๆในความสัมพันธ์ก็แล้วกันเนาะ ส่วนคนโสดก็ต้องบอกว่าจังหวะเวลานี้บางทีมันก็เหงาเนอะมันก็คิดถึงแบบอยากมีแฟนนู่นนี่ทะเลาะกับตัวเองอยู่ก็ได้ค่ะว่าอยากมีหรือไม่อยากมีจังหวะเวลาเดือนนี้ก็ต้องบอกค่ะว่าอาจจะยังไม่ work ในการที่จะมีความสัมพันธ์ แต่มีคนคุยได้ไหมได้ ค่อยๆเรียนรู้อย่าไปรีบนะ เพราะความสัมพันธ์มันจะยังไม่ชัดเจน ถ้าใครเข้ามาในจังหวะเวลานี้มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบเพิ่งคุยกันเรียนรู้ทำความรู้จักกันก่อน ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาโสดจริงไหมจำเป็นต้องใช้เวลาในการดูก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบค่ะ The Moon มันคือบางทีมันกังวลเกินกว่าเหตุอะแบบเฮ้ยเข้ามาหวังอะไรแบบเราจะพัฒนาไปถึงไหน อย่าเพิ่งคิดไกลค่ะ ใครโสดอยู่แล้วเพิ่งมีคนเข้ามาคุยเนี่ย ค่อยๆทำความรู้จักกันไปก่อน มันมีอะไรที่แบบเราอาจจะยังขัดแย้งกันอยู่ มันมีความเข้ากันไม่ได้ มันต้องค่อยๆปรับจูน ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ คนโสดกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคือจำเป็นต้องช้าๆ แล้วเราก็ต้องมานั่งคิดด้วยค่ะว่าไม่ใช่ว่าให้เขาเลือกเนาะ เราอะต้องเป็นคนเลือกว่าเฮ้ยมันจะไปกันรอดไหม มันจะโอเคไหม มีแล้วสุขหรือว่ามีแล้วทุกข์อะไรกันแน่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไป ส่วนใครโสดสนิทเลย แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่รู้เลยว่าอยากมีหรือไม่อยากมี เอาเวลาไปอยู่กับตัวเองก่อน คิดทบทวนก่อน บางคนก็รู้สึกว่าที่บ้านมีปัญหานะ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนู่นนี่ที่เราต้องแก้ปัญหาในเรื่องการเงินการงาน อะไรต่างๆนานา แล้วอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้เช่นกัน หรือถ้าอยากมีแล้วก็ต้องไปคุยกับตัวเองให้เคลียร์ค่ะว่าอยากมีจริงๆหรือเปล่าอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนภาพมุมมองของเราในการที่จะมีความรักเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเมื่อภาพชัดความสัมพันธ์มันก็จะชัดขึ้นมาเองนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ
มาถึงคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ มาดูกันว่าความรักในช่วงเดือนมีนาคมให้กับคนวันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ผิดหวังเสียใจอะไรมาหรือเปล่า มีไพ่สามดาบปักอกขึ้นมาเลยนะ มีความไม่สบายใจความกังวลอะไรอยู่ในใจลึกๆเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสด คุณอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังเสียใจมาจากความสัมพันธ์ที่มันดูแบบเออมันเฟลอะเนาะ คือไม่ว่าจะเป็นการไปรักคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าผิดหวังเสียใจอกหักอะไรมาก็ตามเนาะ ในใจมันยังมีความ สับสนอยู่อ่ะมันใช้คำนี้เพราะมี High Priestess ขึ้นมาด้วย แปลว่าอารมณ์มันยังไม่นิ่ง มันยังแปรปรวน อยู่ในจังหวะเวลาของการ move on ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้เปิ้ลคิดว่าคุณหนักแน่นมากพอใต้สำรับเป็นควีนถือดาบนะ คือถ้าเกิดเรื่องราวมันชัดเจนแล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าเราไปต่อไม่ได้ คุณจะค่อยๆ move on ได้เองนะ แต่ตอนนี้ภาวะอารมณ์มันอาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน กลับไปอยู่กับคนที่รักเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงที่รักเรานะ มันจะทำให้คุณหายเจ็บได้เร็วขึ้น แต่ว่าเปิ้ลเข้าใจค่ะว่ามันต้องใช้เวลาเนอะ บางทีมันอกหักมารุนแรงเหมือนกันอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งผ่านความผิดหวังมา ส่วนใครโสดสนิทนะ มันเป็นความกลัวมากกว่า เฮ้ยอยากมีก็อยากมีนะ แต่ก็กลัว กลัวแบบไปเจอคนไม่ดี กลัวความสัมพันธ์มันจะไม่ดีอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความมีกำแพง เหมือนกับเจ้าสาวกลัวฝนพอสมควร เพราะฉะนั้นไปถามตัวเองให้ชัวร์ก่อนว่าอยากมีหรือไม่อยากมีนะสำหรับคนโสด ส่วนคนความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้วเนาะ จะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีคู่ก็ตามก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยได้ดั่งใจอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆ มีความไม่สบายใจอยู่ในอยู่ในตัวเองอะไรเงี้ย เปิ้ลแนะนำว่ามีอะไรพูดคุยกันค่ะ แต่อย่าใช้อารมณ์นะ ด้วยความว่าเป็นควีนถือดาบ บางทีมันจะมีอารมณ์ค่อนข้างเยอะ มันอาจจะมีการพูดจากระทบกระเทียบประชดประชันได้ง่าย ถ้าเราใช้สติมีเหตุผล พูดด้วยเหตุด้วยผลนะ คุณสามารถพูดคุยกันได้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีความไม่สบายใจเยอะเนาะ แต่ถ้าเกิดคุยกันแล้วมันเคลียร์แล้วมันชัดเจน คุณจะรู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เอ้ย อารมณ์เราไม่นิ่งอ่ะ เพราะเปิ้ลรู้สึกว่าอารมณ์คุณค่อนข้างจะสวิง เหมือนไบโพล่าค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่จังหวะเหมาะในการที่จะพูดคุย เพราะคุณจะใส่อารมณ์ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะร้องไห้ เดี๋ยวดราม่า เดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลง แล้วมันจะทำให้มันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกันมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนมีคู่แล้วต้องบอกว่าไม่ต้องรีบค่ะ เพราะว่าถ้าอารมณ์ไม่นิ่งเนี่ยยังไม่ต้องรีบคุยนะ เพราะว่ายังไงก็ยังไม่เลิกกันแน่นอน คือเปิ้ลรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังมั่นคงอยู่เนาะ มันมีสิบเหรียญขึ้นมาในความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนเนี่ย เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไป ถ้าตอนนี้อารมณ์เรายังสวิงอยู่เราไปหา อะไรทำหรือไปแบบปรับเปลี่ยนสมดุลอารมณ์ตัวเองให้ดีขึ้นก่อนพออารมณ์ดีขึ้นแล้วเราค่อยกลับมาพูดคุยหาทางออกร่วมกันถ้ามีปัญหาเนาะแต่ถ้าความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณเพราะว่าคนที่เกิดวันศุกร์ที่เข้ามาดูคลิปนี้ของเปิ้ลเนี่ยแปลว่าความสัมพันธ์อยู่ในภาวะที่มีปัญหานะคะถ้ามีคนคุยหรือว่ามีคู่มันจะมีความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจอะไรเงี้ยแต่ยังไปต่อนะเปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณเลิกลาอะไรกันไปแต่ถ้าเกิดใครที่เลิกลาไปแล้วหรือโสดอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนอยู่ในช่วงภาวะของการเยียวยามากกว่าไปเรื่อยๆไม่อยากรีบในความสัมพันธ์แล้วไม่อยากเจ็บอีกแล้วอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องรีบค่ะเยียวยาไปก่อนเดือนนี้เนาะแล้วเดือนมาเดือนหน้าเนาะถ้าดีขึ้นแล้วค่อยว่ากันว่าจะอยากมีความรักใหม่หรือยังมาถึงความรักค่ะคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำเดือนมีนาคมนะคะเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าเริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนเลยเพราะไพ่คู่ขึ้นมาแปลว่าเดือนนี้ค่ะความรักค่อนข้างจะโอเคนะแต่อาจจะไปโฟกัสในเรื่องงานมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์เหมือนแบบก็มั่นคงกันดีแล้วรักกันดีแล้วไม่ได้เห็นว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะแต่ว่าน่าจะมีเรื่องให้จัดการเยอะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้จัดการเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีความสุขตามอัตภาพละกันใช้คำนี้เพราะแต่ละคนความสุขมันไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าเราจะจัดการดูแลรับผิดชอบในความสัมพันธ์เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งอะไรเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าถ้าเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะเปิ้ลคิดว่าเราน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินทำงานซะมากกว่าในเรื่องของคนมีคู่เนาะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้สวีทหวานอะไรมากมายนะเออแต่ว่ามันก็รักกันดีนะคะส่วนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ไปโฟกัสในเรื่องของการงานค่ะอาจจะมีการเจอเจอกันได้บ้างนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการเหมือนแบบไปสนใจในเรื่องของตัวเองมากกว่าเนาะการงงการงานแต่ถ้าทำงานด้วยกันโอเคมันก็อาจจะได้เจอเจอกันตามปกติเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงมันผู้ใหญ่อะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลอาจจะไม่ได้แบบมุ้งมิ้งอะไรมากมายเพราะฉะนั้นคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนมีคู่เนี่ยเปิ้ลคิดว่าไปได้เรื่อยๆแต่ว่าให้ดูดีๆค่ะถ้าเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่มากกว่าสองคนเนาะเป็นแบบเหมือนไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วอะไรแบบเนี้ยความสัมพันธ์มันก็ติดๆดับๆนะมามาไปๆเพราะว่าถามว่าเลิกจะเลิกกับอีกคนนึงไหมก็อาจจะยังไม่เลิกมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เลือกเนาะไปเรื่อยๆก็อาจจะพยุงกันไปเป็นสามคนแบบนี้ในตลอดเดือนนี้ก็เป็นไปได้อันนี้อยู่แต่ดูกรณีของตัวเองเนาะว่าเราเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่านะคะถ้าเกิดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยมันก็แค่มีภาระเรื่องการงานนู่นนี่แล้วรักกันแบบผู้ใหญ่อยู่กันด้วยความเข้าใจก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นรักสามเศร้าก็ต้องบอกว่ามันก็จะยื้อกันไปแบบนี้ค่ะมันก็จะไปด้วยกันแบบเนี้ยสามคนตลอดทั้งเดือนยังไม่มีการเลือกยังไม่ได้ตัดใครทิ้งในความสัมพันธ์นะคะส่วนคนโสดก็ต้องบอกว่าเอาเวลาไปโฟกัสที่การงานเลยค่ะเพราะว่าโดดเด่นปังปุริเย่แล้วก็อยู่กับครอบครัวทำงานหาเงินค่อนข้างจะแบบเด่นในเรื่องงานแล้วการเงินมากงานก็เยอะด้วยอาจจะต้องทำนู่นทำนี่หลากหลายเดินทางไปมาแล้วคุณก็มีความสุขกับตัวเองกับเพื่อนฝูงสังคมคนรอบตัวด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถามว่าคุณ นีดไหมกับการที่ต้องรีบมีคู่ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยนะ แต่ถ้ามันมีคนดีๆเข้ามาก็พิจารณาได้ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเปิ้ลคิดว่าคุณมีความสุขกับตัวเองได้ในเดือนนี้แบบสบายๆมากเลย ส่วนถ้าเกิดว่าอยากมีถามว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาไหมมันมีไพ่คู่ขึ้นมานะ ก็เป็นไปได้ว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมาจากการเดินทางและหน้าที่การงาน หรือที่บ้านแนะนำให้รู้จักกันก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆดูไปเนอะบางทีเราอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาก็ได้ แล้วเราก็อยากจะเลือกคนที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรีบเลยช้อปปิ้งไปก่อนนะคะ คนวันเสาร์นะสำหรับคนโสดนะเราพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ ประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์มาถึงดวงความรักกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะหกเจ็ดนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกเริ่มต้นจากคนโสดก่อนเนอะพลังงานบอกงี้ค่ะพลังงานค่อนข้างจะโสดมากนะ แปลว่าใครที่โสดอยู่ energy ก็ยังคงโสดอยู่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณมีความสุขกับตัวเองนะ บางทีการที่มีคนอื่นเข้ามาอาจจะทำให้เราไม่มีความสุขก็ได้เนอะ แต่ตอนนี้พลังงานคือถามว่าเรารักตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง ถ้ามีแล้วมันไม่ดีเราก็ไม่อยากจะมีอะไรแบบนั้นเนอะ ถ้ามีเนี่ยเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะต้องเหมือนลดทอนความสุขลงอ่ะเพื่อแบ่งปันให้กับอีกคนนึงแบบนี้ก็เป็นไปได้ บางคนโสดมานานด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการที่เราโสดอยู่มันก็ไม่ได้แย่เนอะ มันก็แฮปปี้ดี ส่วนบางคนเนี่ยที่โสดอยู่นะตอนนี้เป็นเพราะว่ากลัวค่ะ เนื่องจากว่าบางคนก็ยังไม่ได้ move on จากความสัมพันธ์เก่าเนอะ มี Hangman ขึ้นมาแปลว่าเออเราอาจจะแบบไม่ว่าคุณจะจบความสัมพันธ์มามากน้อยหรือนานแค่ไหนนะ แต่ว่ามันเหมือนเรายังมีความหลอนกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย แล้วเราก็อาจจะกลัวคนเจ้าชู้กลัวอะไรที่มันเป็นปมในใจของคุณต่างๆนานาทำให้พอมันมีคนเข้ามาเราก็จะมีความกลัว หรือถ้าเกิดใครไม่ได้จบความสัมพันธ์เนาะอาจจะมีคนที่เราชอบอยู่แล้วเรารอคอยเขาอยู่ เรายังมีความหวังกับคนนั้นค่ะ พอเรามีความหวังกับคนคนนั้นเนี่ยมันทำให้ energy เราไม่ได้ move on ไม่ได้ไปจากคนคนนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะยังรอคอยคนคนนี้อยู่ แต่ถามว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาไหมก็ต้องบอกนะคะว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือรอคอยใครบางคนอยู่เนี่ยก็เราอาจจะไม่ได้ action อะไรเยอะเนอะเราอาจจะรอด้วยความหวังรอด้วยความคิดถึงเมื่อไหร่เขาจะทักมาติดต่อมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันจะไปเรื่อยๆนะเปิ้ลไม่เห็นว่าขาด ถ้ารออยู่ก็ยังคงอาจจะรออยู่ หรือถ้าเกิดคุยกันอยู่ มันก็ยังมีแนวโน้มว่ายังพูดคุยกันอยู่ ไม่ได้มีการเลิกราหรือจบความสัมพันธ์อะไรกันไป เพราะฉะนั้น energy มันค่อนข้างนิ่งอะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะมันเหมือนกับถ้าคุณโสดอยู่ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปเดิมๆไม่ได้แบบหืออือหรือไปพยายามในความรักความสัมพันธ์ มีคนคุยถ้ามันไม่ชัดเจนยังงงๆอยู่คุณก็ไหลๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้ามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็มีความสุขดีนะ มันก็มีทุกข์และสุขปนๆกันอะแต่ว่าถามว่าคุณ ก็ยังยินดีกับการมีความรักครั้งนี้ไหมเปิ้ลก็บอกว่าคุณก็ยังอยากให้โอกาสยังอยากไปต่อยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังให้ความสุขมากกว่าความทุกข์ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าโดยรวมเลยเดือนมีนาคมใครที่อยู่ในสถานะไหนเป็นยังไงมาก่อนหน้านี้คนวันอาทิตย์คุณจะยังมี energy เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนักหนาเนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นภาวะในการที่เหมาะในการตัดสินใจอะไรด้วยถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน moment ของการที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะตัดสินใจบางอย่างจะรอหรือจะพอจะ move on หรือว่าจะมาคุยหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่เหมาะกับการที่จะทำอะไรทั้งสิ้นนะในเดือนมีนาคมนี้อาจจะเป็นเดือนที่ปล่อยไหลไปก่อนน่าจะดีที่สุดนะคะแล้วเดี๋ยวเราว่ากันใหม่ตอนเดือนเมษายนนะคะ
มาต่อกัน
ที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะประจำเดือนมีนาคมนะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างเปิดขึ้นมาต้องบอกโอ้โหมีแต่งานค่ะงานงานแล้วก็งานใครที่โสดอยู่ก็ต้องบอกว่า energy มันเหมือนเรางานเยอะงานยุ่งเนาะเราอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานแล้วก็มีไฟในเรื่องของการทำงานถ้าเกิดมันไม่ใช่งานเยอะงานยุ่งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกไม่ได้อยากจะหมกมุ่นกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะมันเหมือนแบบอารมณ์มันอาจจะเซ็งเบื่อเหนื่อยเวลาว่างปุ๊บแทนที่เราจะมานั่งคิดว่าเราจะมีความรักไหมมันอาจจะเหมือนกับว่าเออออกไปผจญไปท่องเที่ยวดีกว่าไปหาอะไรทำที่มันสร้างสรรค์สร้าง passion หาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเป็นไปได้เพราะฉะนั้นคนที่ยังโสดอยู่มองว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเนาะเพราะว่าแบบเออถ้ามีแล้วไม่ดีหรือว่ามันไม่โอเคเหนื่อยจากงานก็อยากจะมาพักไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรเงี้ยมากกว่าไม่อยากจะไปคิดอะไรที่มันคิดไม่ตกแล้วแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้น energy คนโสดก็น่าจะยังโสดอยู่แต่ถ้าเกิดคุณมีคนที่คุณชอบในใจก็ต้องบอกว่าณเดือนนี้ก็ความสัมพันธ์หรืออะไรที่คุณคาดหวังไว้มันอาจจะไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเท่าไหร่คนที่มาชอบคุณคุณไม่ชอบเขาคนที่คุณไปชอบเขาเขาก็ดันไม่ชอบคุณหรือไม่พอดีกับคุณหรือใดๆไม่รู้สถานการณ์ความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยพอดีเนาะมันก็เลยสร้างความอึดอัดใจให้กับคุณได้เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำค่ะถ้าเกิดคุณมีคู่กรณีมีคนที่คุณดิวๆอยู่แล้วคุณมี moment แบบที่เปิ้ลบอกอึดอัดเบื่อเซ็งคนที่ชอบไม่ชอบเราคนที่มาชอบเราเราไม่ชอบเขาแล้วมันมีความอึดอัด move ไปจากเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อน energy เดือนนี้ไปโฟกัสในเรื่องงานก่อนค่ะเพราะงานก็เยอะด้วยนะไปโฟกัสในเรื่องงานไปหาอะไรทำที่มันสร้าง passion กระตุ้นให้คุณรู้สึกสนุกสนาน มากกว่าจมจ่อมกับความเบื่อหน่ายกันเรื่องความรักเนอะออกไปเที่ยวก็ได้ไปพักผ่อนไปหากิจกรรมอะไรใหม่ๆจะช่วยให้เดือนนี้คุณดีขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรความสัมพันธ์เยอะเนอะถ้าโสดก็คือปล่อยให้โสดไหลไปก่อนค่ะเราไปทำอย่างอื่นอะไรของเราก่อนเนอะเพราะว่าเดือนนี้คิดมันก็คิดไม่ออกมันมีไพ่ของการอึดอัดอะแปดดาบมันคือแบบเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เอ้ยเราจะไปคบกับคนนี้ดีไหมนะเขาก็ชอบเรานะแต่เราไม่ชอบเขาว่ะเออแต่คนที่เราชอบเขาเขาก็ดันไม่มาแบบสานสัมพันธ์อะไรกับเรามันก็ดูเหมือนเป็นอะไรที่มันติดขัดนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นก็คือต้องปล่อยไหลไป นะใครที่ความสัมพันธ์ยังไม่สมหวังเราก็ปล่อยไหลไปก่อนค่ะเราไปโฟกัสเรื่องงานก่อนงานเยอะงานยุ่งแล้วก็ไปท่องไปเที่ยวไปหา passion ให้กับตัวเองอยากจะทำอะไรใหม่ๆเออหางานเพิ่มเติมซิมีอะไรน่าสนใจกิจกรรมใหม่ second job อะไรน่าน่าลุ้นน่าทำไปจัดการมาค่ะแล้วคุณจะได้ไม่เบื่อไม่ได้เซ็งนะเพราะ energy มันค่อนข้างจะเบื่อเซ็งมากเลยในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วก็อึดอัดส่วนใครที่มีคู่กรณีมีคู่แล้วเนาะสานสัมพันธ์อยู่ก็ต้องบอกว่าอ่าคู่ของเราอาจจะงานเยอะงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาให้เราแล้วเราก็อาจจะเซ็งมีคู่ก็เหมือนโสดอะไรแบบนี้ก็ได้นะเราก็เลยแบบเบื่อจังเลยทำไมไม่ค่อยมีเวลาให้หรือในทางตรงกันข้ามอาจจะเป็นเราก็ได้นะคะที่ไม่มีเวลาให้คู่และคู่ก็คือเซ็งกับเราเหมือนกันว่าแบบจะเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวนัดกันไว้ก็ไม่เป็นไปตามนัดหรือว่าเราแบบดูไม่ค่อยใส่ใจหืออือเขาเพราะฉะนั้นสมดุลนิดนึงอ่าไม่งั้นเราก็จะแบบมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้นะมันมีพลังงานของความอึดอัดค่ะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยสมมติเราเป็นคนงานเยอะงานยุ่งเราอาจจะคิดว่าทำไมแฟนไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจเหรอว่าตอนนี้มันงานยุ่งเปิ้ลคิดว่าการสื่อสารจำเป็นเนาะเพราะไม่งั้นก็จะอึดอัดและคิดไปเองส่วนถ้าเป็นคุณเองที่แฟนคุณอะแบบงานเยอะงานยุ่งแล้วคุณรู้สึกไม่โอเคอึดอัดแต่ก็ต้องเข้าใจเนอะแบบเออถ้าเกิดเราไปพูดมากมันก็ดูงี่เง่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอดทนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแฟนของคุณเป็นคนที่งานเยอะงานยุ่งสิ่งที่คุณจะทำได้แทนที่จะไปงี่เง่าหาเรื่องเขาคุณไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมไปใช้ชีวิตของตัวคุณเองค่ะปล่อยให้เขาไปทำงานอะไรของเขาไม่ต้องไปผูกติดกับเขาเยอะแล้ว energy มันจะดีอะมันเป็นสองทางนะคือถ้าคุณยุ่งคุณจำเป็นจะต้องให้เวลาหรือบอกเขาว่าเหตุผลคืออะไรนะแล้วก็ balance ให้ดีแต่ถ้าเกิดเป็นเขาที่มีงานยุ่งคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณค่ะอย่าไปผูกติดอะไรกับเขาเยอะเนาะเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหรอกนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการงานภาระความรับผิดชอบแล้วก็ความเบื่อเซ็งในความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะที่เหลือถือว่าโอเคนะคะคนวันจันทร์มาถึงความรักค่ะคนที่เกิดวันอังคารค่ะประจำเดือนมีนาคมหกเจ็ดนะคนที่โสดอยู่ energy ค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากเลยอาจจะมีอะไรในใจคิดทบทวนสถานการณ์เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชีวิตประจำวันอะถ้าคุณทำงานหาเงินกลับบ้านอะไรเงี้ยก็มันจะเหมือนเดิมค่ะแปลว่าถ้าเกิดคุณโสดอยู่คุณอยากมีแฟนการที่คุณเหมือนเก็บเนื้อเก็บตัวมันก็ทำให้เราก็ยังไม่มีแฟนเนอะมันเป็น energy ของคนโสดมากกว่าเหมือนอยู่กับตัวเองถ้าเกิดอยากจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกับคนแค่เพื่อนฝูงคนที่เราสนิทอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณอาจจะไม่ได้ไปเจอคนใหม่ๆเนาะเพราะฉะนั้น energy มันก็เลยเดิมๆใช้คำนี้ก็แล้วกันใครที่โสดอยู่แล้วไม่ได้ออกไปไหนแนะนำว่าให้ออกไปค่ะถ้าเกิดคุณอยากมีคู่มีแฟนออกไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่จะช่วยให้คุณแฮปปี้ดีดาขึ้นได้นะแต่ว่าใครที่มีคู่กรณีมีความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือมีคู่แล้วก็ตามแนะนำว่าระมัดระวังเรื่องอารมณ์เนาะเพราะว่ามันอาจจะมีการปะทะทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรในใจแล้วเราแบบพอเราเก็บเก็บเก็บสะสมมามากๆอ่ะแล้วอยู่ๆก็แบบบึ้มอ่ะแล้วก็ระเบิดทะเลาะกันเป็นไปได้หรือประชดประชันกันก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะมันมีอารมณ์แปรปรวนค่อนข้างเยอะในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้เนาะอ่าให้เราใช้เหตุผลละกันคือถ้าเกิดนิ่งได้นิ่งพยายามอยู่กับตัวเองแล้วก็เหมือนแบบอ่า มีสติในการพูดคุยอะไรอย่างงี้เนาะเพราะไม่งั้นมันจะมีโอกาสปะทะและทะเลาะเนี่ยเห็นไหมไฟไหม้เลยเนี่ยมันมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายเพราะฉะนั้นอันนี้เตือนไว้ถ้าเราใช้ชีวิตรูทีนก็เราก็ใช้ชีวิตรูทีนไปก่อนคือบางทีเราอาจจะต้องการสีสันอยากไปท่องไปเที่ยวแต่ว่ามันเดิมๆเนอะยิ่งใครเป็นแฟนกันมานานๆเราอาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมความสัมพันธ์มันดู แบบเออมันมั่นคงก็จริงอะแต่มันน่าเบื่อมากเลยอยากไปท่องไปเที่ยวแต่ว่ามันก็อาจจะมีเหตุที่ มันมีอะไรติดขัดเนอะอาจจะงานเยอะงานยุ่งแฟนติดงานอะไรก็ไม่รู้ทำให้ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วคุณอาจจะชวนทะเลาะกับเขาก็ได้อะเพราะฉะนั้นบอกตัวเองค่ะว่าอย่าใช้อารมณ์เดือนนี้จำเป็นต้องมีสติมากๆไม่งั้นจะทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะไม่ได้เห็นว่าจะมีการเลิกราอะไรแบบนี้นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องอารมณ์มากกว่าค่ะที่คุณจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคอะไรแบบนี้เนาะถ้าอยากเที่ยวแล้วเขาไม่ว่างพยายามทำความเข้าใจค่ะแล้วเราก็ไปกับคนอื่นก็ได้ไปกับเพื่อนไปกับพ่อแม่ไปกับญาติไปกับอะไรอย่างงี้ก็ได้คือไม่ต้องเอาตัวเองไปผูกติดกับคู่เยอะจนเกินไปเราจะได้ไม่หน่อยนะคะแล้วก็ไปหาอะไรทำก็ได้บางคนอาจจะเหมือนแบบไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไปหาอะไรเรียนศึกษาหาความรู้เนาะหรือว่าไปนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองหากิจกรรมอะไรที่เราทำคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพิงเขาอะมันอาจจะทำให้คุณโอเคขึ้นได้มากกว่า เดิมก็เป็นได้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นคนมีคู่เปิ้ลเห็นแค่อารมณ์ระวังการทะเลาะเบาะแว้งส่วนคนโสดคุณก็อาจจะเหมือนแบบอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งในช่วงจังหวะเวลานี้ในการที่จะแบบเอ๊ะอยากมีหรือไม่อยากมีอ่ะถ้าอยากมีให้ออกไปไปเผชิญโลกออกไปเจอผู้คนใหม่ๆบ้างแต่ถ้าเกิดไม่อยากมีคุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็จะทำให้คุณยังไม่มีคู่ก็แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณค่ะว่าคุณจะเป็นยังไงบางคนแบบอยากมีคู่ค่ะแต่ว่าขี้เกียจค่ะอะไรเงี้ยมันมีความย้อนแย้งในตัวเองสูงก็ต้องบอกค่ะว่าถ้าคุณขี้เกียจ energy มันก็คือคุณก็จะอยู่กับตัวเองและคุณก็จะยังโสดต่อไปนั่นเองถ้าอยากมีจำเป็นมากที่จะต้องออกไป ทำอะไรใหม่ๆเปิดโลกเนาะถ้าเกิดทำเหมือนเดิมผลลัพธ์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องออกไปทำกิจกรรมไปโรงเรียนไปเหมือนหาอะไรทำที่มันทำให้คุณตื่นเต้นมี passion หรือไปเที่ยวที่ใหม่ๆบ้างเปลี่ยนบรรยากาศมันจะทำให้คุณมี energy ที่สดใสแล้วได้เจอคนใหม่ๆบ้างเท่านั้นเองนะคะอันนี้คือคำแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะสุดท้ายกับคนที่เกิดวันพุธนะคะเรามาดูความรักให้คนวันพุธกันค่ะเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะเพราะฉะนั้นใครเกิดวันอื่นๆสามารถไปดูคลิปอื่นได้เลยไปดูย้อนหลังได้นะมันทำไว้ครบทุกวันแล้วนะคะคนที่เกิดวันพุธช่องเปิ้ลไม่ได้แบ่งกลางวันกลางคืนนะคะเพราะฉะนั้นดูรวมกันที่นี่ได้เลยจากพลังงานไพ่ต้องบอกค่ะมันมีความหน่วงหน่วงนิ่งๆยังไงชอบกลแปลว่าถ้าคุณโสดอยู่คุณอาจจะเหมือนอยู่ในภาวะของการต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะถ้าคุณโสดสนิทเลยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณมีเสน่ห์ค่ะแต่คุณเหมือนแบบไม่ได้อยากพยายามในความสัมพันธ์อ่ะก็ไปเรื่อยๆทำงานหาเงินแล้วก็พักเบรกในเรื่องความรักอาจจะไปสนใจในเรื่องการงานกับการเงินมีกับมีไม่มีก็ไม่เป็นไรก็อยู่แบบนี้ก็ happy ดีอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันเลยไปเรื่อยๆค่ะสถานการณ์ของคนโสดที่แบบโสดสนิทนะก็เหมือนแบบก็ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆถ้ามีก็มีไม่มีก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออะไรแบบนี้แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เชิงว่าคุณไม่อยากมีหรอกแต่ว่า ก็ไม่ได้พยายามแล้วอะในความสัมพันธ์ไม่ได้แบบอยากเป็นคนเหนื่อยไม่อยากเป็นคนที่แบบต้องไปตามจีบคนอื่นอยากไปเรื่อยๆมากกว่าอันนี้โสดสนิทแต่ถ้าเกิดโสดแบบมีคนคุยมีคู่กรณีหรือมีแฟนประมาณนี้นะมันเหมือนอยู่ในภาวะที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะช่วงจังหวะเวลานี้ค่ะคุณอยากทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยถูกต้องคุณจะรู้สึกว่าเราอยากจะพักอยากจะเบรกหรือคิดทบทวนว่าจะทำยังไงดีจะ move on ออกมาดีไหมไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ยุติธรรมเนาะคือแบบถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่รักเราสองสามคนก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วหรือถ้าเกิดเขาเอาเปรียบเราความสัมพันธ์มัน toxic เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น energy ของการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นรักตัวเองมากขึ้นทำอะไรให้มันยุติธรรมกับตัวเองมากขึ้นแต่ถามว่าตัดสินใจได้ไหมก็ต้องบอกว่าเปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณตัดสินใจอะไรได้นะเหมือนอยู่ในภาวะของการที่อยากจะตัดสินใจแล้วก็พักเบรกแล้วก็คิดทบทวนมันก็เลยเป็น energy นิ่งๆไม่ได้ action อะไรไม่ได้ตัดสินใจอะไรแต่ว่าไปเรื่อยๆแล้วก็คิดวนๆไปเรื่อยๆคิดวนๆในการที่เรายังอาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้มากในจังหวะเวลานี้อ่ะก็เป็นกำลังใจให้เปิ้ลมองว่าถ้ายังตัดสินใจไม่ได้แล้วเรากลัวตัดสินใจผิดพลาดการที่มันช้าๆก็คิดให้รอบคอบก่อนก็ดีอย่าคิดตามอารมณ์อะไรอย่างงี้เนาะและถ้ามันไม่ไหวหรือมันตัดสินใจแล้วมันก็ยังรู้สึกว่ายังหาทางออกไม่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนก็จะเป็นตัวช่วยให้คุณค่ะเพราะ The Fool ขึ้นมาแปลว่าถ้าคุณไปเปลี่ยนบรรยากาศไปทำอะไรใหม่ๆมันจะช่วยให้คุณอารมณ์ดีขึ้นได้และพออารมณ์ energy ของคุณดีขึ้นคุณก็ค่อยกลับมาตัดสินใจอีกทีนึงก็ได้ว่าเราจะเอายังไงกับสิ่งที่เราตัดสินใจอยู่เนาะแต่ละคนการตัดสินใจมันคนละเรื่องกันเปิ้ลก็บอกไม่ได้แต่เปิ้ลเห็นว่ามันเป็นภาวะของการที่อยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องพักเบรกและคิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเราสองคนหรือมันจะเป็นเรื่องการงานหรืออะไรก็ได้แต่ว่ามันเป็นช่วงของการที่เราหยุดนิ่งและคิดทบทวนถึงสิ่งนี้แล้วอยากจะหาทางออกซึ่งจากไพ่เนี่ยยังไม่ได้เห็นว่าคุณหาทางออกได้ในเดือนนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบค่ะเพราะคุณอยากจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดและก็ดีที่สุดสำหรับตัวเองเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ค่อยเป็นค่อยไปถ้าไม่ไหวไม่พร้อมก็ไปเที่ยวพักผ่อนอะไรก่อนนะคะแล้วก็เดือนหน้าว่ากันใหม่นะคะโอเค energy ประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด follow กดติดตามกันไว้นะแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย